สบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันคือเก่าครับตอนเช้า ของ มื้อวันคานเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้ออกมาดันป่าดันป่าเพราะว่า เพิ่นสิไถเพิ่นปลูกยางนี่แหละประมาณนี้แหละถ้าได้ยินเพิ่นว่าเนาะก็ เฮาสิได้ดันแล้วทางก่อนอ้อมรอบแล้วเฮาก็จังสิจูดป่าแล้วเฮาจังสิไถเนาะเพราะว่ามันหกหลาย อันสิไปดันมันก็ใช้เวลาดนเนาะพี่น้องเนาะต้องดันแล้วแล้วทางไปก่อนเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าทีมงานเฮากำลังดันอยู่ทางหลังนี่เนาะ ว่าเฮา ดันแล้วเฮาสิจูดหรือว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดเนาะเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องว่า เฮา จูดได้หรือบ่หรือว่ารูปแบบมันสิออกมาแบบใดเนาะเดี๋ยวเอาไปติดตามเบิ่งนำกันเลย ก็ เฮาดันขี้เหงื่อออกจากหัวเนาะเพราะว่าคันเฮาสิจูดเลยมันก็ย้านไหม้หัวเนาะ เฮาสิจูดอนามัยทำความสะอาดแล้ว ก็ จังสิไถเนาะไถแล้วก็ฝนตกเฮาก็สิเอายางมาปลูก เพราะว่าจูดเลยก็ย้านไผไหม้หัวเนาะพี่น้องเนาะ โซเฟอร์ก็ออกมาแต่เช้าๆพู้นหมายออกมาบ้านคำขี้มีนเด้อว่ะหลงทางว่ะขึ้นไปสวนอ้อยพู้นป๊าโตว่ะ ถามว่าฮู้บ่บ้านคำขี้มีนว่าฮู้อยู่หั่นว่ะ บัดพอให้ออกมาก่อนแล้วเป็นจังไดบัดนี้ สิบโมงมาฮอดคำขี้มีนเนาะระยะทางสองกิโลกว่า เดินทางสามชั่วโมง เพราะว่าหลงทางเนาะโชเฟอร์เฮาหลงทาง พอดีไปถามโชเฟอร์ว่าเป็นจังไดว่าหลงทางอ้ายว่ะว่าหลงทางเขาสวนอ้อยเลย โชเฟอร์ก็มาจากศรีวิไลซิตี้ ป่าก็หกแน่พี่น้องนี่เด้ก่อนสิดันก็ถือว่าหกพอสมควรอยู่ ดันเห็นแล้วทางซื่อๆพี่น้องเอ้ย นี่เด้ เพราะว่า ดันแล้วแล้วเฮาดันเห็นแล้วทางแล้วแล้วเฮาก็สิอนามัยเป็นกองเป็นกองแล้วเฮาก็จังสิจูดเนาะเพราะว่า ยันมันไหม้หัวเพิ่น รุ่นคุณปู่อีกแล้วเนาะรุ่นกระทาแบนถือว่าออกรุ่นก่อนของ คูโบต้าเลยนี่ก็ว่าได้เพราะว่าหลังจากเพิ่นออกรุ่น M มาแล้วเพิ่นก็มาออกรุ่น รุ่น เอ็ม เก้าพัน แล้วเพิ่นก็มาออกรุ่น เอ็ม เก้าห้า เนาะมันสิเป็นกระทะแบนได้พี่น้องเห็นบ่นี่ ออกรุ่นเก้าห้าแล้วก็จังมาออกรุ่น เก้าแปดเนาะ แต่ว่าหางนี่เป็นหางสี่ นี่แหละชีวิตชาวไร่ชาวสวนเนาะชาวเกษตรกรเฮาก็หลังสุภานาสินาสู่ดินเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่า เพื่อสิได้เงินแต่ละกีบก็ บ่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะต้องสู้ชนเพราะว่าเพราะว่าสิเป็น ผู้ที่ว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเนาะ สวนน้อยสวนมันก็ เหือออกจังได้เงินถ้าเหือบ่ออกนี่บ่ได้เงินเด้พี่น้องลูกชาวนาเนาะ เราต้องหากินไปตาม ป่าตามดอนตามดินตามดอนไปจังซี่แหละเพราะว่าหากินนำการปลูกผังเนาะเฮ็ดการเกษตรไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ป่าหกมนเป็นมนเลย หกก็หกป่าหญ้าพันธุ์ดอกว่า มันก็มีอยู่ไม้หุ่นเพราะเพราะมันเป็นดงเราเก่าเนาะพี่น้อง หากเฮ็ดได้ประมาณสิบนาทีนี่แหละ นี่ก็กกดูเนาะเฮาก็สิเอาไว้กกดูนี่ก็เพราะว่า อีกจักสิบปียี่สิบปีข้างหน้าก็คือสิขายเป็นเงินได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถึงแม้สิบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าเฮาก็สิจงไว้ โอ้ หกเป็นหกเลยสายลุยเฮา สายลุยสายลุย โอ้ วิธีการเฮ็ดงานเพราะว่าคันเฮาสิดันไม้เข้าหาหัวเวลาเฮาจูดแล้วไผสิไหม้หัวฉะนั้นเฮาต้องเคลียร์แกะไม้ออกจากหัวเนาะเพื่อจูดเพื่อเฮาเฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้แล้วเพื่อจูดแล้วมันจังบ่ไหม้หัว เพราะว่ายามนี้มันยามแล้งเนาะไฟมันก็สิแห้งได้เด้พี่น้อง ว่าแล้งก็ว่าได้แหล้วเนาะเพราะว่าเดือนหกแล้วสิเข้าเดือนเจ็ดแล้วแต่ว่าฝนยังบ่ตกเทื่อนี่ทางนี้ บางบ่อนฝนก็ตกอยู่บางบ่อนฝนบ่ตกก็สิเข้าเดือนเจ็ดแล้วนี่ จนแฮมสามสี่ห้าค่ำแล้วฝนก็ยังบ่ตกเทื่อ เสร็จมาก็ได้ประมาณจาก หกสิบแปดสิบเมตรแล้วประมาณแปดสิบเมตรแล้วพี่น้อง หาก็ลงเห็ดประมาณสามสิบนาทีนี่แหละ กุกดูนี่จงไว้กุกดูนี่เพราะว่า ไว้รุ่นลูกรุ่นหลานก็คือสิใหญ่ โอ้ขี้ฝุ่นขนาดฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ถือว่าปีนี้แห้งแห้งแล้งคักเลยปีนี้ กอหน่อไม้ก็เพิ่นว่าเอาลงเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นสิปลูกยางเด้พี่น้อง โอ้เพิ่นสิรุดไม้มาทางนี้หลีกก่อนหลีกก่อน โอ้บรรยากาศฮ้อนเป็นฮ้อนเลยมื้อนี้ เพราะว่าแตะเก่าก็เจอแต่งาน ไถสวนมันรถคันนี้ก็บ่ค่อยเจองานดันป่าปานใดมื้อนี้ก็เจองานดันป่าเนาะ บ่ว่าสิเป็นงานหนักงานเบาเฮาก็เฮ็ดได้หมดเนาะ พอดีสลักแขนข้างสิหลุดพอดีเนาะ เพิ่นลงมาใส่สลักอยู่ ก็ป่าที่เฮาดันก็ บ่หกบ่หนาปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ถือว่าธรรมดาอยู่เนาะ ถ้าผู้ใดมักหรือว่าชื่นชอบในผลงานของพวกเฮาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทีมงานของเฮาเนาะหรือว่าสนใจก็โทรมาได้เนาะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ห้า แปด เนาะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจพี่น้อง